เฮ้ย เจอคน เจอคน ใส่ ใส่มัน ใส่มัน แล้วใครทักมาวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันแม่นมากครับ หลบ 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 มึงจะไฟหรือ เป็นไงครับ ฆ่าได้แล้ว กูยิงแหลกครับ มันไม่ได้แหลกฮะ ใครทักมา ไอ้โชค มึงทักมาหาซีแตกอะไรของมึง ไอ้พวกนี้ก็ทักอยู่ได้ กูกำลังเล่นเกมเฟ้ย โอ้ย เห็นไหม ค้างเลยไอ้สัตว์ โอ้ ยังไม่ค้าง โอ้โห กูเห็น กูเห็นแล้วกูยิง กูเห็น กูยิง รู้สึกว่าจะเห็นปืนที่ร้ายแรงมาก เก็บก่อน เฮ้ย มึงตายแน่ มานี่ เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย รับรองชนะ กูบอกแล้วว่ากูชนะ กูจะชนะให้มึงนี่ตายแล้วผมจะเลิกเล่นเลยนะครับ ถือเป็นสิ่งที่ดี มึงยิงภาษาอะไรของมึง ยิงก็ไม่โดนกู มึงดูกู ยิงไม่โดนมึงเลยสักลูก โอ้โห เจอบอม อย่างนี้มันก็ดีสิวะ เจอบอม อย่างนี้มันก็ดีสิวะ นี่ครับ มันยืนอยู่ครับ นี่ ยังจะไฟ ยังจะไฟ โอ้โห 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 ไอ้เชี่ยนั่นมันยังไม่ตายอีกเลย สมันอืดจริงๆ มีคนอีก ยิง เอ้ย ไอ้สัตว์ ใครทักมาอีกวะเนี่ย โอ้ย โอ้ มึงอย่าเพิ่งทักมาเว้ย โอ้ย โอ้ย ได้บอมอย่างนี้ อาณาเขตนี้ก็เป็นของกูเลยสิวะ เฮ้ย ใคร ดูท่าจะเป็นเพื่อนเรา โอ้โห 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 โทษทีครับเพื่อน กูยิงแหลก เฮ้ย มีใครก็ไม่รู้ กูก็ยิง ปกติกูก็ยิงอยู่แล้ว เอ้ย กูก็กำลังเห็นคนแล้วกูก็ยิง โอ้โห มันเดี่ยวไกลสะแม่นเลย โอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็แพ้ตามสัญญา แล้วอีจักรพันธ์มาเนี่ย